เราลูกเสือของไทย เก่งยังไง มีตั้งแต่โบราณ ลูกเสือเราไม่ทำสงครามแต่เราต้องการความรักจากเนตรนารี เรามาเคลียไรซึ่งอิสตรีเรียนมาหลายปีฉันยังไม่มีวาสนาแต่พวกเรามาเข้าค่ายกันสักคราเพื่อจะได้มาพบรักกับเนตรนารี8 นาฬิการวมพลกันที่หน้าเสาธงพวกเรายืนตรงพร้อมเพรียงเคารพธงชาติ9 นาฬิกาสวนสนามได้พบและสบตาพอเธอหันมายิ้มให้ฉันแล้วเดินผ่านไป ตกตอนกลางคืนร้องเพลงเล่นรับกลางไฟเหตุการณ์พาไปให้ฉันได้พบกับเธอ ไอ้ฉันโลว่าไม่คิดเจอได้พบเจอคืนนี้นอนเพื่อฉันหลงละเมอถึงเนตรนารี ใครใครก็พูดว่าเราไว้ลูกหมาป่าไม่มีปัญญาจะไปรักใครแต่หากตัวเธอนั้นมาแนบแค่ชิดใกล้ฉันอยากผูกเงื่อนเป็นรูปหัวใจให้กับเธอที่น่าเต้นน่าฉันอยากให้เธอมาเป็นไม้พลองแนบกาย1 2 1 2 3 4ลูกเสือไปจับมือขวาแล้วยืดซ้ายมาจับมือกันมั่นมือขวาให้บอกรักกันมือขวาให้บอกรักกันส่งยิ้มให้กันแล้วขอเบอร์ขอเบอร์ เฮ้ย เย้ ขอบคุณครับ พวกเราก็เป็นวง error99 ครับเล่นสไตล์ Irish Band นะครับก็มี ด้านซ้ายสุดเลยเป็นคุณนัทครับเล่นเบสครับ นี่พี่กิตเจนครับเล่นกีตาร์ นี่คุณสัญญาครับเล่นไวโอลิน อันนี้คุณโอปอครับเล่น tenor banjo ตัวนี้คือคุณร็อกครับเล่นกลองครับนู่นคุณแม็กครับเล่นแอคคอร์เดียนครับติดตามผลงานได้ไลฟ์ไฟนะครับจะเป็น error99 นะครับแล้วก็มี จาก Salbum Record Hi-Fi แล้วก็เป็น myspace.com/error99 ครับตอนนี้ก็เล่นอยู่ที่สุขุมวิทนะครับเล่นอยู่ที่นาดับลินเนอร์ครับผม ตามชุดนี้นะครับก็อยากให้ฝากกันนะเป็นเพลงสไตล์สนุกๆครับไม่ต้องคิดมากอะไรเล่นกันเอาให้สนุกๆไปเลยนะครับแล้วก็ฟังให้สบายๆครับไม่จะคิดมากแล้วก็มันเป็นเพลงแนวใหม่ของประเทศไทยนี้ก็อยากให้ทุกคนเปิดใจให้กว้างแล้วก็มาสนุกกับพวกเราครับขอบคุณครับ